เราไปดูสิ่งที่กยทนะครับ สนับสนุน สหกรณ์แห่งนี้นะครับ เป็นเงินสนับสนุนที่เป็นเงินอุดหนุน เป็นโรงเก็บบ่มยางนะครับ ซึ่งได้รับเงินอุดหนุนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จากกยท จังหวัดเลยครับ ไปดูกันครับ หลายจังหวัดก็สนับสนุนนะครับ มาไม่เฉพาะ อาคารอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นลาน แล้วก็อาคารอเนกประสงค์ แล้วก็เครื่องรถรถตักหรือว่ารถโฟล์คลิฟต์ต่างๆ แต่วันนี้เรามาดูกันที่เอราวัณครับผอ.สาขาวังสะพุงยังมาตรวจงานอยู่ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะ นั่นผอ.ท่านผอ.สาขาวังสะพุงครับมาเตรียมยศเลยนะ <laughs> ผมอายแกมากเลย <laughs> ผมอายแกมากเลย ผมไม่ได้แต่งตัวเหมือนแก <laughs> ก็เป็นอาคารที่ทางสหกรณ์เองจะเอาไว้เก็บยางก้อนถ้วยนะครับ โครงการ ต่างๆครับ หรือว่าเก็บให้สมาชิก หรือว่ารับฝากเครือข่ายที่มีนะครับ ก็เป็นอาคารที่ พี่กันชิด ช่องละประมาณกี่ตันนะ
ช่องละร้อยห้าสิบตัน
ร้อยห้าสิบตันห้าช่องใช่ไหม ห้าช่องก็ เจ็ดร้อยห้าสิบตันครับนี่ก็เป็นเป็นการสนับสนุนจากกยทนะครับสำหรับ สหกรณ์หรือว่ากลุ่มเกษตรกรที่มีความเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนกับกยทนะครับ ได้บริการสมาชิกให้เกิดประโยชน์กับ เงินที่ได้ใช้จ่ายไปนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่ทาง สหกรณ์เองได้เก็บ ร่วมโครงการชะลอการขายยางไว้นะครับ มันมากแล้วมันไม่มีที่เก็บครับยางมันเยอะก็เลย มีการสนับสนุนเงินจากกยทนะครับ เป็น อาคารเก็บยางนะครับ อ่าห้าช่องเก็บ ที่เราเห็นข้างหน้านี่แหละครับ